สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแอนมีบางสิ่งบางอย่างมาแนะนำให้เพื่อนๆเพราะแอนประทับใจมากเลย เมื่อวานแอนแต่งหน้าแน่นมาก และที่สำคัญคือแอนกลัวหน้าหลุดมากเพราะว่ามันเป็นงานแบบว่าอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราต้องอยู่ทั้งวันหน้ากลัวหน้าเน่ามากเพราะว่าอากาศมันก็ร้อนใช่ปะแอนก็เลยแบบไปค้นหา search มาเว้ยเขาก็บอกว่ามันมีตัวหนึ่งที่ช่วยเราได้คือ เคยถ่ายรูปไปแล้วแหละ แล้วบังเอิญว่าใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เพิ่งจะค้นพบว่าเออใช้ก่อนแต่งหน้ามันก็ติดดีเนาะตอนแรกที่แอนใช้คือว่าแอนเป็นตอนนั้นแอนเป็นไอเนี่ยตรงเนี้ยสิวเซียนสิว สิวเซียนนี่มันเป็นดำๆดำๆอ่ะ ซึ่งตอนนี้มันหายไปแล้วนะคะ เนื่องจากตัวนี้มันช่วยได้ว่ามหัศจรรย์ ตัวนี้นะคะชื่อวิเทรานะคะนำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศส แล้วก็เป็นน้ำแร่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ ราคาก็หกร้อยห้าสิบบาท ซื้อได้ที่สยามสแควร์ซอยห้านะคะ มันวางขายอยู่ที่ร้านแต่ว่าเอ็นไม่รู้ร้านไหนเพราะเอ็นสั่งซื้อมาจากเว็บ คือ อ่าถ้าเป็นใน Facebook ก็เขียนไปว่า ดับเบิลยู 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 slash vitera dot water นะคะ water ที่มันแปลว่าน้ำอ่ะ อืม แล้วถ้าเกิดว่าเป็นทาง ไอ จี กับทาง ไลน์ นะคะ ชื่อเดียวกันนั่นก็คือ vitera dot minere นะคะ M I N E R A L นะคะ อืม ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ อืมมันทามันสดชื่น นี่การใช้น้ำแร่ได้ผลดีก็ต้องฉีดเช้า ฉีดก่อนนอน ฉีดตอนเช้าก็ฉีดก่อนทาครีม ฉีดก่อนนอนก็ฉีดก่อนทาครีม พอตอนเช้าใช่ปะฉีดก่อนทาครีม ทาครีมเสร็จปุ๊บฉีด ฉีดก่อนแต่งหน้า พอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บก็ฉีดหลังแต่งหน้าเสร็จ พอพอระหว่างวันไปปุ๊บรู้สึกเอ้ยหน้าร้อนร้อนร้อนจังเลยเอานี้ฉีดสดชื่นมาก จะบอกให้หน้าใสจริงอะไรจริง สิวเซียนนะ มันช่วยบำรุงมันมันที่มันหายเพราะว่าอะไรรู้ปะมันกำจัดเชื้อแบคทีเรียของเราได้เว้ย ส่วนไม่ต้องตกใจในเรื่องสิวตรงนี้นะคะ เพราะว่าแอนซนก็เลยมันเป็นรอยดำไปเลยซนไปแกะมันอะคือมันมันเคี้ยวไม่มีอะไรหรอก ก็เลยไปแกะมันก็ทำให้เกิดเป็นแผลเลยนะคะ โอเคไปแล้วนะ มันช่วยเรื่องสิวเซียนได้อะเก๋ตรงเนี้ย แล้วก็แต่งหน้าแน่นได้อย่างไม่ลอกลอน แล้วก็อย่าลืมติดตามคงจูนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้คงจูมาค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ฉันนึกไม่ออก งั้นฉันไปเลยแล้วกัน ฉันหิวข้าวมากเลยตอนนี้ฉันเพิ่งตื่น อย่าว่าฉัน นานๆทีฉันจะได้นอนอ่ะ ปกติเนี่ย ฉันจะ ไม่ได้นอนตอนกลางคืน ฉันจะนอนตอนดึก งงดิ งงดิ เล่นคนเดียวก็งงเหมือนกัน โอเค งั้นไปแล้วนะคะ กลัวอยู่นานๆเดี๋ยวจะโดนโดนตี โดนตีได้ ไปหาแม่ดีฝ่า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชบุ จุบุ